จ้าสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะมื้อนี้พามา อาชตัดของ สเปนเนาะค่ะ เป็นแบบเมืองเก่าเนาะค่ะ แต่มื้อนี้แบบมาเป็นตลาดนะคะ ตลาดผลไม้ค่ะมาเบิ่งค่ะ แบบมีหลากหลายมากเลยค่ะ แบบตื่นตาตื่นใจมากเลยค่ะมาเบิ่งค่ะ
Hola, good morning, hi. Dragon fruit, dragon fruit. Fruit?
Ah,
Liebesfruit.
okay. Liebesfrucht.
Liebesfruit, the same family.
Ah ja?
Liebesfruit, Liebesfruit.
Wie heißt
Liebesfruit.
Liebe Food.
Liebesfruit. You take it this thing. Look at my sir.
Ja, da.
Look at me. Yeah, got it. That's my life. I go in here. I work here my life. Listen me, sir. You can see my shop in your country TV. Here we go, dragon fruit in Germany. Take it this. I say start for you, princessa.
เอ้ย นะเขาจะทำให้มะนาวมาเลย
This is the knife, the Prime Minister. The same knife, the same food.
อืม
Here we go. Look at me now. That's a start for you.
โอ้
Voila.
ว้าว สวยมากเลยนะ ว้าว
Voila. Hey, got
Great, great.
I love you. Hey, got this is the life. Está bueno, está bueno. Sí, para hoy.
บักม่วงค่ะ ใหญ่ค่ะใหญ่แน่นะเบิ้งลูกบักงามเลยนี่ ปอ
It's a big globe.
งามค่ะ
This is K. K. We have got 450, different 480.
เก๋
K to me ask it's a night. We have, you remember we have got the paradise is the island Afortunadas. Yeah. All time, all year, the summer time.
อ๋อ
Yeah. Ready?
You know?
Yeah.
Ama bizim bunun şeyi karıcaydı.
Una bandeja de plastique. Y si tú no la abres, tienes a dos dedos y te dura 15 días. ¿Vale? La congelada lo que pasa es que tú sabes que tu producto y tu
จ้าก็ออกมาจากตลาดเนาะค่ะ ตลาดสดมีทุกอย่างนะกับผักผลไม้ของซีฟู้ดมื้อนี้แม่ manao ก็ได้หลายอย่างเลยค่ะก็เบิดไปเกือบ50ออยเบิ่งค่ะอันนี้ใหญ่แต่เป็นไส้กลางเด้อค่ะไส้ใหญ่อย่างนี้ก็มี แล้วค่ะ ก็ได้หลายอย่าง เอามาซิมเบิ่งค่ะนี่ เชอรี่ก็ได้ค่ะ ได้หลายอย่างอยู่เอฟแบบสตรอเบอรี่ manao ก็มี อันนี้ก็ ข้างนอกเนี่ยเป็นสีเขียวนะคะ แต่ข้างในที่ให้เบิ้งนั่นแหละที่เพิ่นเฮ็ดให้เบิ้งโอ้โหสีแดงแบบ เป็นตาแซ่บเลยลองเอามาซิมค่ะ
ใช่ไหม
เอ้ย นั่นแหละค่ะเดี๋ยวสิพาทุกคนไปย่างแบบว่าเมืองเก่าเนาะค่ะ เป็นบ้านเก่าๆสิพาไปเบิ่งค่ะไปะ เดี๋ยวอันนี้ก็เป็นเมืองเก่าของเนาะค่ะบ้านเก่าๆมาค่ะแม่ manao สิพามาย่างเนาะค่ะเนาะมาย่างเบิ่งของเขานี่ ก็เป็นก็งามดีค่ะ จ้าเบิ่งเบิ่งบ้านหลังนี้งามบ่ค่ะ งามอยู่เด้เนาะ
คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ